ไปค่ะ วันนี้เราจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ ดูค่ะ เป้าหมายของเราอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ ตามแม่บุตรไปนะคะ สนุกสนุกมาเที่ยวป่ากันค่ะวันนี้ มาดูกันว่าเราจะได้เห็ดเผาะเยอะไหมนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม เดี๋ยววันนี้เราสองคนนะครับผมจะเข้าป่าไปเก็บเห็ดที่ตีนภูเขาแถวๆบ้านเราอีกหนึ่งหมู่บ้าน มีแม่บุตรกับพ่อนะครับผมใจดีพาเราขึ้นหาป่าเข้าป่าหาเห็ดนะครับผม เดี๋ยวเราสองคนจะเข้าป่าหาเห็ดแล้วมาดูกันนะคะว่าเราได้เห็ดเผาะเยอะไหมนะครับผมเรามาแกงกันกินตอนเย็นเดี๋ยวเราผมถ่ายคลิปให้ดูนะครับผมไปกันครับผมไปเข้าป่าหาเห็ดอุปกรณ์ก็จะมีนี่เลย ช้อนผูกกับไม้นะครับผมกับหนังยางเพื่อเขี่ยเห็ดเผาะแล้วก็ตะกร้านะครับผมไปกันครับโหดูสิครับดูหมูนี่อาจารย์เอกเลยว้ายตรงนี้ดูสิ
นั่นดิ
ดูสิอาจารย์เอกให้อาจารย์เอกเก็บให้ดูนะคะ เห็นไหมเป็นหมู่เลยนะคะ
ขาวมันถืกฝนมาขึ้นนี่
ต้องเขี่ยอีก ต้องเขี่ยลงลึกๆ ลองเขี่ยดูมันจะมีปะเหมือนที่เขาเขี่ยกัน
ว่า
โอ้ดูสิเต็มเลย
อุ้ยแตก
แม่นเบิดเลยพี่
ดูดิเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลยดูสิเยอะ เหมือนมีเชื้อไหลลงมาอุ้ยอันนี้ก็มีเห็นไหมเห็ดเผาะนะคะเห็ดเผาะ
โอ้ยเขาสมจิตเขาก็ที่ได้แบบนี้แล้วเนาะ
ได้สบายสบาย
นี่น้ำมะขามนั่นนะ
มันคุ้นชินทางนี่นะคะ
มูละแกง
ถ้าสด ถ้าสดแต่น้ำนะ จ้าเดี๋ยวหนูไปเคลียร์หนูนั่งเคลียร์มันอยู่คือจังหวัดที่นี้หลายอยู่ ไม่รีบนั่งนะครับเหนื่อยไปด้วย พักยกก่อนนะคะ เจอทานน้ำตกค่ะ เป็นได้แกงนึงประมาณแกงนึงแล้วเนาะความภูมิใจนะคะของเอลียาค่ะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ
พอดี
สวยงามมาก
เอาลงไปก็ได้แกงเลยเนี่ย
โอ้ได้เยอะ แค่นี้ไม่เคยหาก็ได้เยอะแล้วถือว่าภูมิใจแล้วนะคะ
มีน้ำตกด้วย
มีพาน้ำตกลำธารนะคะ
เมื่อคืนน้ำไหลแห้งอยู่นี่
ลำธารข้างบนนี้ก็เป็นป่าเห็ดค่ะ นี่ก็เป็นลำธารลงมาเดี๋ยวฤดูหน่อไม้เราจะพามาหาหน่อไม้นะคะพามาเข้าป่ามาเที่ยวป่าเนาะ เนี่ยดูสิกอหน่อไม้เต็มไปหมดเลยเนี่ยใกล้ๆบ้านด้วยไม่ไกล เนี่ยภูไม่สูงขึ้นมาแป๊บเดียว นี่เห็นไหม มีน้องหมามาเล่นน้ำด้วยนะหมาของแม่บุตรนะคะตามมาประมาณ4 5 6 ตัวเป็นหมาภูเขา เนาะ เดี๋ยวพาล้างเห็ดค่ะโชว์เห็ดอีกรอบค่ะ
ล้างเห็ดไปด้วย
ดูโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปหาต่อนะฮะ นี่มายังไม่ถึงชั่วโมงเลยค่ะ ธรรมชาติก็ยังสมบูรณ์อยู่เนาะ มีแต่ความสมบูรณ์ค่ะ
มีป่ามีเขา มีน้ำตก
มีป่าภูเขามีเขา สวยหมดเลย เดี๋ยวผมพาไปหาเห็ดต่อเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเย็นเราจะได้เยอะประมาณเท่าไหร่นะฮะวันนี้เรามาเที่ยวป่าเนาะอยู่บ้านก็เศร้าคิดถึงลูกที่เสียชีวิต น้องหมาน้องถุงทองนะฮะเดี๋ยวเราเข้าป่าหาเห็ดต่อค่ะ
ผู้นั่นสีผู้ที่สีที่เป็นเฮียนสารคามน่ะ
ค่ะ
เคลียร์มองเดียว
ได้เยอะแล้ววันนี้
เคลียร์มองเดียว
เพิ่งมากันนะคะ สนุกไหมคะ
พอๆกัน
ค่ะเจออีกแล้วหนึ่งนะคะ หนึ่งหมู่นะคะ ดิฉันจะขุดค่ะพาขุดเห็ดเผาะนะคะมาค่ะน้ำไหลลงมาแล้วมันเซาะ อุ้ยอย่างนี้ก็เจออย่างนี้สนุกนะ สนุกเลยเนี่ยแบบนี้เห็นไหมล้างน้ำไปด้วยนะคะ เห็ดเผาะว่าไง ว่าไงลูก เห็นไหมคะ นี่แบบนี้ มันจะขึ้นแบบนี้เดี๋ยวจะควัดให้ดูนี่แบบนี้
เมียนมันย่อยพวกเงื้อพ่อบอกมันออกป้าเก๊กฟังรู้ป่ะ
มันยังอ่อนอยู่นะฮะ แบบนี้ นี่
เมียนเขาเอาญี่ปุ่นละ
เห็นไหม มันกำลังออกลูกเล็กๆอยู่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย มันก็จะออกไปเป็นหมู่เป็นมวลของมันนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูเรื่อยๆค่ะเก็บขึ้นไปดูเรื่อยๆเนาะวันนี้พามาเก็บเห็ดเผาะในป่าค่ะนี่เจอแล้วครับนี่เจอแล้วมาดูกันนี่เห็นไหม ได้2 ดอก3 ดอก ฉันได้เยอะกว่าเธอ นี่เห็นไหมมานี่ มาฝั่งนี้กันอีกเห็นไหมนี่ขึ้นลูกเบ้อเร่อเลยอันนี้เห็นไหมโอ้โหนี่ลูกเบ้อเร่อเลยครับเนี่ยเห็นไหม2 3 4 5อุ้ยลูกเบ้อเร่อเลย6เจอแบบนี้ก็ชื่นใจหน่อยครับ6แล้ว เดี๋ยวมาค้นดูต่อที่แบบนี้อีกนะแม่เขาบอกว่ามันจะขึ้นเป็นหมู่ โอ้ย ลูกเล็กก็เอา เอานี่ หก เจ็ด แปด
คนย่านแมงบ่งสิบ่เหลือ สิบ่เหลือไปเลยสิ
โอ้ย ได้ลูกไอ้บักเบ้อเร่อเลย
ไปต่อนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้เลย มันยังเล็กอยู่ เล็กอยู่ นี่เห็นไหม มันยังเล็กอยู่นะคะ
มันกินบ่ทันได้
อีกสัก 2 วันน่าจะขึ้นเยอะใช่ไหมแม่
แม่นเนี่ย เนี่ย พ่อเบิ่งได้ไหม
มันก็ยังเล็กอยู่
พ่อลูก
มันน้อยอยู่
มันเล็กอยู่
แต่เขาก็เก็บเอาคือกัน ถ้าเขาขวด ถ้าขวดแล้วมันสิตาย แม่น
โอเคครับ
เนี่ย เต็ม
สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เราขอตัวกลับก่อนนะฮะ เราได้ประมาณคนละโล 2 โลค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปแกงกินกันนะฮะ เห็ดเผาะ เห็ดธรรมชาติออกตามฤดูกาลนะ อีกสักวันสองวันเดี๋ยวเรามาใหม่นะครับ มาเที่ยวป่า มาเล่นป่า มีความสุขกันเนาะ กราบขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เรานะครับผม ขอบคุณมากๆ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราครับ คิดถึงบรรยากาศบ้านทุ่งสำหรับลูกอีสานบ้านนาเนาะ ใครที่กลับบ้านมา ฝนตกฤดูนี้เห็ดออกนะ ใครอยากมาเที่ยวป่าก็เป็นการเที่ยวแบบแอดเวนเจอร์นะครับผม สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะ คิดถึงความสุขวัยเด็กครับ สำหรับคลิปนี้ผมเราสองคนขอลาไปก่อนครับ เอ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ